สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สอง พฤศจิกายนนะคะ คุณได้ Empress นะคะกลับหัว ส่วนเขาได้เก้าคทาขึ้นมากลับหัว วันนี้นะคะ คุณธนูอาจจะมีเรื่องกลุ้มใจ มีอะไรที่ต้องแก้ไขนะคะ จะเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องการงานการเงินสุขภาพก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ เป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หรือว่ามีปัญหากันก่อนหน้านี้นะคะ แฟนคุณได้ไพ่เก้าคทาขึ้นมากลับหัว ก่อนหน้านี้นะคะ แฟนอาจจะมีทิฐิในใจนะคะ หรือว่ามีกำแพงในใจสูงใส่คุณ แต่เมย์มองว่าในวันนี้เขาจะลดกำแพงในใจลงนะคะ อาจจะมีโอกาสได้พูดคุยกันดีๆนะคะ เพื่อจะได้เคลียร์ใจกัน ความสัมพันธ์น่าจะดีขึ้น มีพลังงาน stay optimistic about your love life ซึ่งก็หมายถึงการเออมองความรักในแง่บวกนะคะ จักรวาลอยากให้คุณมีความหวังในความสัมพันธ์ เพราะว่าสิ่งดีๆเนี่ยกำลังจะเข้ามาแล้วเนาะ แล้วก็ Ask your angels นะคะ วันนี้ขอพรได้นะคะ คุณจะสมหวังนะ